ไปดูทางด้านกรมพละศึกษากันบ้างนะครับ ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนเอเชียระหว่างประเทศ จัดการประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนด้านกีฬานานาชาติครั้งที่สามนะครับที่ประเทศไทยนี่แหละ สามถึงเจ็ด มีนาคมนะครับก็ส่วนกิจกรรมวันนี้เป็นการฝึกทักษะยิมนาสติกให้กับเยาวชนทีมชาติและนักกีฬาดาวรุ่งครับก็มีนาวาตรีสรายุทธพัฒนศักดิ์นะครับนายกสมาคมกีฬายิมนาสติก ดรกุสุมานประเสริฐศรีอุปนายกสมาคม พร้อมกับตัวแทนจากกรมพละ แล้วก็มีรองประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเยาวชนเอเชียระหว่างประเทศ คุณโรเดียนพลีทูคิน คุณลิเลียอาไคโมวานักกีฬายิมนาสติกศิลป์ชาวรัสเซีย ซึ่งระดับดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่โตเกียว สองพันยี่สิบ นะฮะ มาร่วมสอนให้กับนักกีฬาของเรานะครับ ซึ่งนาวาตรีสรายุทธบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนด้านกีฬา และเชื่อว่านักกีฬาไทยจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย จากการได้ฝึกกับนักกีฬาที่เป็นระดับถึงเหรียญทองโอลิมปิก นั่นจะทำให้ไทยเนี่ยต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ครับ
เออนักกีฬาก็จะได้แรงบันดาลใจ เขาจะมีความภาคภูมิใจในครั้งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเขาได้สัมผัสกับแชมป์โอลิมปิกนะครับ อันที่สองเนี่ยเขาจะมีการแจกลายเซ็น แล้วก็มีการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬานะครับที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ในอนาคต วันนี้ก็จะเป็น เป็นการสอนในด้าน basic ต่างๆ แล้วก็เป็นสร้าง skill ที่สำคัญสำคัญให้แก่นักกีฬา จะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งวัน นะครับในการที่จะแนะนำเด็กๆ วันนี้ผมก็ได้เรียกจากสโมสรต่างๆ ทั่วประเทศนะครับที่มีนักนักกีฬาบางส่วนเนี่ยครับก็มาวันนี้ก็ใช้เวลาครึ่งวันนะครับที่จะรับ ความรู้และความชำนาญว่าเอ๊ะทำไมทีมชาติของรัสเซีย โดยเฉพาะเขาได้เหรียญทองในโอลิมปิกเนี่ยเขาฝึกยังไงเขาสร้างนักกีฬาอย่างไรวันนี้ก็จะเป็น skill อย่างหนึ่งที่เขาจะแนะนำให้เราครับ
ฝึกทักษะยิมนาสติกยังเหลือ หนึ่ง วันนะฮะ พรุ่งนี้จะเป็นประเภทยิมนาสติกลีลาครับ และมีนักกีฬารัสเซียเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก เวราบิริยูโควา มาฝึกสอนให้กับนักกีฬาไทยของเราครับ